สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล สวีดัสสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่านทุกๆคนค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะกับแม่จ๋าพาเพลิน Hello everyone welcome to my channel แม่จ๋าพาเพลิน แต่งองค์ทรงเครื่องแบบนี้นะคะ อะไรกันอีกแล้วนะคะ อยู่ท่ามกลางป่าเขารำเนาไพรอีกเหมือนเดิมค่ะทุกคน วันนี้แม่จ๋าก็พาทุกคนมาเก็บเห็ดกันอีกแล้วค่ะ นะคะ วันนี้กับหมวกนะคะ เอ่อทำไมมีหมวกนะคะ แดดก็ไม่ออกมากนะคะ ไม่มีแดดหรอกแต่ใส่หมวกคือตอนนี้เป็นซีซั่นฤดูกาลการล่าสัตว์ของเขาด้วยนะคะ ป้องกันอ่าอะไรขาวๆมาใส่ไว้ ให้เป็นสัญลักษณ์นิดนึงเนาะนะคะ ก็มาวันนี้เราพาทุกคนเข้าป่า มาเก็บเห็ดกันอีกแล้วค่ะ มามาช่วยกันเก็บเห็ดเดี๋ยวดูวันนี้เราจะได้เยอะหรือเปล่าเนาะไปไปเก็บเห็ดกันเลยค่ะ แล้วเราก็มาเจอ ดอกแรกแห้งหมาน ก็มาเจอดอกแรกแห้งหมานกันแล้วนะคะ เการัดเหมือนเดิมกำลังงาม ดอกแรกแห้งหมานค่ะ น้องนางสวยมาก น้องนางฝาแฝดคู่นี้สวยมาก โอ้ สวยมากเลย อืม ดอกนี้ใหญ่ โอ้โห แต่ก็ อ่ะ ปล่อยเขาไว้ ดอกนี้เป็นอย่างไร ได้อยู่ โอ้ โอ้ ทุกคน สวยงาม โอ้ สองเท่าด้านนี้ สองเท่าด้านนี้ โอ้แก่มาก โอ้ท่านกำนัน ท่านกำนันใหญ่มาก ท่านกำนันใหญ่มาก แต่ปล่อยท่านกำนันไว้นี่ เดี๋ยวเราจะไปเอาลูกบ้านตรงนู้น นั่นดอกหนึ่ง เลิศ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  อุ้ยไม่เลิศอันนี้ขาพัง ขาผุขาพัง ได้แต่หัว เจออีกงามงาม งามงามเลยค่ะ เลิศสแมนแตน เลิศสแมนแตน หนึ่งนาง อุ้ยขาแข็งแข็งสวยๆ กำลังอร่อย แข็งปึ๊ก งามงาม โอ้โหเวิ้งนี้บ้านพักคนชรา หนึ่ง สอง สาม สี่นั่น นี่อีก ห้าหกเจ็ดนี่บ้านพักคนชรา ตัวนี้
Det er bad.
อู้ อีกสามจ้า เริ่มจากลูกก่อน เริ่มจากลูก พ่อ แม่ พ่อลูกแล้วก็แม่ หนึ่งนางกับเพื่อนผู้เสียชีวิต เพื่อนผู้เสียชีวิตก็ปล่อยเขาไว้ โอ้โห งาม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  จุกรูจุกรู เจอสองพระนางตรงนี้ สามตรงนู้นอีก อ๋อ อันนี้มีเจ้าของ ไม่เอา สวยงามค่ะ อืม อันนี้ ได้ละ ตุ้ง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  สามนาง หนึ่งนาง โอ้ยหัวหลุด สองนาง สามนาง โอ้ แฟน เขาคือแฟนกันทุกคน หนึ่ง สอง ผัวเมีย หนึ่งค่ะ โอ้ขา โดนแทะโลมไปบ้าง แม่นางนี้สวยมาก โอ้ทุกคน สวย สวยมากๆเลย ดอกนี้สวยมาก หนึ่ง หก เดี๋ยวหัวหลุด อ่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบเอ็ด เกาะเดียว งามเชียว ตรงนี้ นะคะ อะไรเนี่ย ยังไงเนี่ย <laughs> มาดูสิ เอาขึ้นมายนโฉมหน่อยสิ <laughs> ยังไงเนี่ย <laughs> แข็งดี เอา ไม่สวย แต่แข็ง นี่อีกดอก นี่ เวิ้งนี้ เวิ้งนี้ตะครุบไม่ถึงห้านาที อ่อนซอนเด้ โอ้โห เกาะนี้เยอะเลย ดูว่าเกาะนี้เราจะได้กี่ดอก หนึ่ง ลูกมัน สอง อุ้ย หักเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบเจ็ด ทั้งหมดสิบเจ็ดนะคะ ทุกคน อันนั้นเห็ดนะ แต่ดูนี่สิ นี่นี่นี่ กบ กบ อบอบ เมื่อกี้ขยับหน่อยนึง กบอบอบกำลังเข้ารู สามารถแย่ตูดกบแล้ว อ๋อ no stop เฮ้ย stop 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 อืมกบฝรั่ง โอเคค่ะทุกคนก็เหนื่อยล้ากันไปวันนี้เราก็ได้หนึ่งตะกร้านะคะ ผลงานของเราในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนมากๆค่ะที่เข้ามาช่วยแม่จ๋านะคะ ในวันนี้เนาะก็เดี๋ยวเรากลับบ้านพักเอาแรงกันแล้วเดี๋ยวเรามากันใหม่ในวันหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมแม่จ๋าค่ะ คลิปนี้แม่จ๋าต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย